กลับเข้าสู่ช่วงพิเศษของทางรายการค่ะ Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้มาทำความเข้าใจแล้วก็มีข้อมูลเบื้องต้นสำหรับท่านใดที่สนใจการลงทุนนะคะ ใน Thailand ESG Fund มาฝากกันละค่ะ ไปพูดคุยประเด็นนี้กันนะคะ กับคุณสรพลตุลยเสถียรรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานวางแผนกลยุทธ์องค์กร ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณสรพลคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะมาเบื้องต้นเลยนะคะ เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาของการวางแผนภาษีนะคะ แล้วก็มีกองทุนใหม่ด้วย Thailand ESG Fund นะคะ มองเทรนด์การลงทุนและความน่าสนใจในเรื่องของ ESG ยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนว่าในเรื่องของ ESG ครับ หรือในภาพกว้างที่เรียกว่าความยั่งยืนโดยรวมเนี่ย เป็นกระแสที่ ประชาชนผู้บริโภค และก็นักลงทุนให้ความสนใจมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ คนเนี่ยเวลาตัดสินใจลงทุนเนี่ยไม่ได้มองเพียงแค่เรื่องของตัวเลขทางการเงินเท่านั้นนะครับ แต่ยังมองดูว่าตัวบริษัท ที่เราไปลงทุนนั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับมิติอื่นๆ เช่นสิ่งแวดล้อม เรื่องสังคม เรื่องของธรรมาภิบาลอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเทรนด์โดยตลอดนะครับจำนวนกองทุน ของทั้งโลกก็เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับในช่วงที่ผ่านมา เจนใหม่ ที่เป็นเจนที่อายุไม่เยอะนะครับ ก็ สนใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับ เพราะเขามองว่า เขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการผลักดันให้เกิด การทำต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมเนี่ยในทางที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะเรามองเทรนด์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะมันเป็นโอกาสในการลงทุนระยะยาวหรือเปล่าคะสำหรับนักลงทุนในช่วงเวลานี้ค่ะเพราะว่าใน ทางการลงทุนในต่างประเทศเองก็มองว่าเป็นเมกะเทรนด์ของโลกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ต้องเรียนว่า หลายๆปัจจัยทำให้การลงทุนใน ESG เนี่ยในปัจจุบันนี้น่าสนใจนะครับอย่างแรกเลยเนี่ย ก็มีการมองว่า บริษัทที่ประพฤติดีในเรื่องสิ่งแวดล้อมและสังคมเนี่ย ก็เป็นบริษัทที่มีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงในด้านสิ่งแวดล้อมหรือสังคมจะถูกฟ้องร้องในเรื่องนี้เนี่ยน้อยนะครับบริษัทที่มีระบบธรรมาภิบาลที่ดีเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาในเชิงธรรมาภิบาลเนี่ยน้อยเช่นกัน เพราะฉะนั้นการลงทุนในบริษัทเหล่านี้เนี่ย ก็จะมีความ เสี่ยงที่น้อยกว่านะครับ
ค่ะ
ในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยของหุ้นที่อยู่ในเซ็ต ESG เองเนี่ยที่ผ่านมาก็ perform ค่อนข้างดีนะครับเมื่อเทียบกับดัชนีโดยรวมนะครับยกตัวอย่างใน3ปีที่ผ่านมาเนี่ย Set ESG Index เนี่ยบวก 3.77% นะครับเมื่อ compare กับตัว Set Index รวมที่ติดลบนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นว่า มันก็มี ประโยชน์ในเชิงของ Return ด้วยนะครับในอดีตที่เห็นนะครับแต่อย่างไรก็ดีมองไปข้างหน้าเนี่ยก็จะต้องพิจารณานะครับให้ ถ่องแท้ถี่ถ้วนอีกทีหนึ่งแล้วก็ในส่วนที่3เนี่ยทางกระทรวงการคลังเองนะครับโดย ก็ได้มีการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตัวนักลงทุนเองเนี่ยก็จะมีประโยชน์ใน3เรื่องที่เมื่อกี้ได้พูดไว้นะครับว่า ความเสี่ยงลดลงนะครับในอดีต performance ก็ดีนะฮะ แล้วก็เรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับ
ค่ะเบื้องต้นสำหรับกองทุนนี้ ที่จะมีการจัดตั้งในเดือนนี้เนี่ยนะคะแล้วก็สามารถที่จะลงทุนกันได้มันมีวิธีการคัดเลือกหรือว่าหลักเกณฑ์ยังไงบ้างคะ
เกณฑ์การคัดเลือกเนี่ยก็จะเป็นหุ้นในเซ็ตหรือ MAI นะครับที่มีความโดดเด่นด้านสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นหุ้น ESG นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยมีหุ้นที่อยู่ใน list นี้193 หุ้นนะครับ เป็น หรือเป็นบริษัทที่มีการเปิดข้อมูลก๊าซเรือนกระจกนะครับที่เราห่วงเรื่องโลกร้อนเนี่ยครับ จำนวนบริษัทที่มีการเปิดเผยข้อมูลก๊าซเรือนกระจกมีการตั้งเป้าหมายแล้วก็มีการสอบทวน การข้อมูลของ Carbon Footprint นะครับจากบุคลากรที่เป็น Third Party เนี่ยนะครับ หรือเป็นตราสารหนี้ที่เกี่ยวข้องความยั่งยืนหรือเป็นโทเค็นดิจิทัลที่เกี่ยวกับความยั่งยืนเนี่ย อันนี้ก็เป็น universe ของ asset นะครับที่ กองทุนดังกล่าวเนี่ยสามารถลงทุนได้ครับคือต้องลงทุนอย่างน้อย
ค่ะ
80% ในสินทรัพย์เหล่านี้นะครับ
ค่ะซึ่งอันนี้เราก็มีหลายบลจ.ที่กำลังเตรียมจะออกด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็รอเปิดตัววันพรุ่งนี้นะฮะวันที่8นะครับแต่เท่าที่ทราบก็มีหลายสิบกองทุนที่กำลังทยอยออกมานะครับ
ค่ะสำหรับ โอกาสในการลดหย่อนภาษีล่ะคะช่วยให้ความรู้กับนักลงทุนหน่อยสิคะว่าในกรณีของการลดหย่อนภาษีเองเนี่ยนักลงทุนนั้นสามารถใช้สิทธิ์ได้ยังไงบ้างอะค่ะ
คือต้องเรียนว่าการลดหย่อนภาษีเนี่ยพวกเราก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น RMF หรือ SSF เดิมนะครับแต่ความพิเศษของตัวไทย ESG Fund อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นวงเงินที่แยกนะครับจากวงเงิน 500,000 เดิมที่เรามีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นวงเงินที่เพิ่มเติมเฉพาะนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ ถ้านักลงทุนท่านไหนสนใจในหุ้นที่ contribute นะครับกับสิ่งแวดล้อมและสังคมนะครับแล้วก็มีการลดหย่อนภาษีในส่วนที่เพิ่มเติมนี้ครับผมว่าเป็นโอกาสที่ดีอันหนึ่งนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะคุณสรพลตุรยเสถียรนะคะรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานวางแผนกลยุทธ์องค์กรจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะก็มาให้ข้อมูลที่น่าสนใจกันเดี๋ยวรอเปิดตัววันพรุ่งนี้นะคะสำหรับกองทุนต่างๆ Thailand ESG Fund ละค่ะ